สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้เจตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ เป็นลาวพัฒนาวันที่หกเนาะ วันที่หกเป็นวันพุธ ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งค่ะ เห็นอยู่นี่กับของดารามาดามเด้อค่ะ ประวัติของดารามาดามหลุดไปค่ะ หลุดไม่เดิน วันที่หนึ่งเพิ่นเข้าไปอยู่ตัวหนึ่งเนาะค่ะ เจ็ดบนเจ็ดล่าง วันที่สามสิบส่งท้ายของเดือนสามสิบออกไปสองเจ็ดค่ะ บนเจ็ดสองเนาะ ของมาดามคนสวยรวยน้ำใจ ดารามาดาม มาตามกันต่อค่ะ ตามกันต่อของดารามาดาม วันที่หกเนาะค่ะ เป็นวันใหม่แล้ววันพุธวันที่หกไปใหม่ไปต่อหลุดแล้วหลุดเลยค่ะหลุดแล้วหลุดเลย หลุดแล้วหลุดเลยบ่เป็นหยังให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะเนาะเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เป็นเพียงแนวทางค่ะ พิจารณาเอา พิจารณาเอาแนวทางมีเขามีหลุดเนาะหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณค่ะ ดาราคนสวยที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอามาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นบาดนี้พี่น้อง ตัวใหม่มาแล้วค่ะ มาแล้ว ของดารามาดาม มาลุ้นกันต่อ วิ่งรูดของเพิ่นให้หกกับเจ็ดค่ะ หกกับเจ็ด สองตัวสี่หาง หกสอง เจ็ดสอง หกห้า เจ็ดห้า เบิ้ลก็จะมีหกหก เจ็ดเจ็ดค่ะ สามตัวสามหาง หกเจ็ดสอง หกเจ็ดห้า หกหกเจ็ด วิ่งรูดเพิ่นล่องหกค่ะ รองที่หก เด่นที่เจ็ด วงกลมไว้นี่ เด่นเจ็ดค่ะ ของมาดาม สองตัวสองหางค่ะ เพิ่นเน้นเจ็ดสอง เจ็ดห้า สามตัวสองหาง หกเจ็ดสอง หกเจ็ดห้าค่ะ เอาไปรุ่นกันต่อค่ะ กับดารามาดาม แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับมาดามคนสวยรวยน้ำใจเนาะ ไปต่อก็แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ เลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มา วันที่สี่ค่ะ วันที่สี่ประวัติของเพิ่นเลขมีที่มา เข้าไปสี่ สี่สองเนาะค่ะ สี่สองแบบบ่ต้องได้กลับ เข้าตรงๆเลยค่ะ เข้าตรงๆสี่สองบนเนาะสองสี่สองล่างแปดสอง เบิ่งประวัติเพิ่นจักน้อยค่ะ ประวัติจักงวดสองงวดสามงวดเนาะ สามสิบหลุดค่ะ วันที่หนึ่งเข้าไปอยู่หกบนหกล่างเนาะ สองสองงวดบ่ทันได้หลุดค่ะ เอามาตามต่อไปใหม่ค่ะ กับเลขมีที่มากราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขมีที่มาค่ะ ชอบกระจัดเนาะค่ะ ขัดกระพาน เป็นเพียงแนวทางพิจารณาในการรับชมเอาค่ะ พี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเนาะ เลขมีที่มาลาวพัฒนาวิ่งลูดเพิ่นให้มาหกกับแปดค่ะ หกกับแปด สองสองตัวสี่หางสองหก หกสองกลับให้เพิ่นแล้วพี่น้อง หกสองแปดสองค่ะ หกแปดแปดสี่เบิ้ลหกหกแปดแปดสามตัวสามหางค่ะ แปดสองหกแปดสี่หกแปดแปดหก วิ่งรูดเด่นที่หกค่ะ วงกลมนี่ วงกลมนี่เด่นหกตัวเดียวร่องแปดค่ะ เน้นหกสอง กับหกสี่ค่ะ สามตัวนี่หางเดียวเด้อค่ะเพิ่นเน้นมาหางเดียว แปดสองหก อ้าวแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขมีที่มาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ ไปลุ้นกันวันที่หกเป็นวันพุธสองทุ่มครึ่งค่ะ สองทุ่มครึ่ง ไปต่อ เป็นของใคร ของชอเชษชัยค่ะ ชอเชษชัย หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ คนรูปหล่อชอเชษชัยเนาะค่ะ ของเพิ่นก็เข้าไปอยู่ วิ่งรูด นี่เข้าไปแปดเนาะค่ะแปดแปดล่างวันที่สี่ที่ผ่านมาเนาะประวัติของชอเชษชัยเนาะค่ะ ประวัติของชอเชษชัย วันที่สามสิบค่ะ กับวันที่หนึ่งหลุดสอง กราบขอบบุญขอบคุณช่อเชษชัยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอามาเบิ่งแนวทางใหม่กันค่ะ ของเพิ่นแนวทางใหม่มาแล้วของชอเชษชัยเนาะ ชอเชษชัยมาแล้วค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นชอเชษชัยวันที่หก วิ่งรูดของเพิ่นแปดกับศูนย์ค่ะ แปดกับศูนย์ สองตัวสี่หาง แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสามศูนย์สามค่ะ เบิ้ลก็จะมีแปดแปดกับศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สามแปดแปดศูนย์ค่ะ วิ่งรูดมีแปดล่องแปดค่ะเด่นศูนย์ ล่องแปดเด่นศูนย์ สองตัวนี่สองหางศูนย์หนึ่งศูนย์สามค่ะเพิ่นเน้นมา สองหางเนาะ หางเดียวค่ะหางเดียว หางเดียวสามตัวหางเดียวแปดศูนย์สาม ชอบกระจัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับชอเชษชัยเนาะ แคปหน้าจอ ไปต่อเป็นของใคร ของเลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้าวันที่สี่ที่ผ่านมาค่ะ ลาวพัฒนาออกสองสี่สอง แปดสอง ล่าง บ่เดินเนาะค่ะบ่เข้า หลุดไป ไม่เป็นไรค่ะหลุดไปก็ไม่เป็นไร เลขลับนางฟ้านี่ประวัติวันที่หนึ่งค่ะสามงวดที่เจตาให้เบิ่ง อ่าที่ผ่านมาเนาะ อ่าหลุดไปสามสิบเลขลับนางฟ้า กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเฮามาลุ้นใหม่ไปใหม่ไปต่อกับวันใหม่วันพุธเนาะค่ะวันพุธที่หก สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนา เตรียมแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ เตรียมแคปหน้าจอ วิ่งรูดของเพิ่นแปดกับหนึ่งค่ะ แปดกับหนึ่ง สองตัวสี่หางแปดสองหนึ่งสองแปดห้าหนึ่งห้าค่ะ เบิ้ลก็จะมีแปดแปดหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหาง เก้าหนึ่งสองแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งหนึ่งค่ะ วิ่งรูดเพิ่นนี้ล่องแปดเนาะค่ะล่องแปดเด่น เด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะ สองหางสองตัวค่ะเน้นหนึ่งสองหนึ่งห้าค่ะสามตัวสองหางค่ะ แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งห้า แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ ใครจะไปต่อเตรียมแคปหน้าจอค่ะ เลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนหลายๆเซียนเนาะ ก็ขอให้โชคดีกันล่ะค่ะ แนวทาง คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์เนาะค่ะ มาคอมเมนต์มาให้กำลังแรงใจช่องน้อยๆของเจตาเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุขกันค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ